รีวิวซอสบับข้าวหม้ออบเกาหลี เมนูที่คุณไม่ควรพลาด ที่ร้าน KIANI ร้านอาหารเกาหลีที่อยู่ในห้างเซ็นทรัลพระราม เก้า ชั้น หก โดยเมนูเซ็ตข้าวหม้ออบเกาหลีเริ่มต้นที่ สองร้อยสี่สิบเก้า มีครบครันพร้อมเครื่องเคียง เมนูแรกหมูย่างซอสเกาหลีซอสบับหมูหมักซอสก่อนนำไปผัดเสิร์ฟมาพร้อมข้าวและไข่ไก่เกรดกินดิบ วิธีกินก็คลุกเคล้าให้เข้ากันให้มันได้ความหอมอร่อยแบบเต็มที่ในทุกอณูเมนูนี้ผมว่าหมูเขาจะมีความนุ่มหอมหวานเค็มครับข้าวก็จะซึมน้ำซอสแล้วก็มีรสชาติที่กลมกล่อมอร่อยดีครับเราสามารถกินแบบราดน้ำซุปลงไปได้ด้วยนะ โดยราดลงไปคลุกให้เข้ากันแล้วก็ทิ้งไว้สักพักก่อนจะตักขึ้นมา ก็จะได้ feel ข้าวตังหอมๆกับน้ำซุป ทางร้านเขามีแนะนำวิธีการกินอีกแบบครับ ก็คือให้ใส่กิมจิลงไปคลุก อันนี้บอกเลยว่าดีงามครับ ชอบมากกว่ากินแบบราดซุปปกติอีก และเครื่องเคียงที่เห็นทั้งหมด สี่ อย่างนี้ขอเติมได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะ เมนูถัดมาสเต็กเนื้อซดบับชุดนี้ สามร้อยสี่สิบเก้า สเต็กเนื้อจะเสิร์ฟมาเป็นแบบ rare นะครับผมแต่พอคลุกเข้าไปมันก็จะสุกขึ้นเนื้อหมักมาหอมพริกไทยแล้วก็มีความนุ่มดี แต่ถ้าจะให้เลือกกินสักหนึ่งเมนูนะครับผมบอกเลยว่าต้องเป็นเมนูนี้เลยครับหมูสามชั้นย่างเกาหลีซดบับหมูสามชั้นชิ้นใหญ่ลอกหนังมาเรียบร้อยย่างมาหอมๆหลังจากนั้นพอคลุกเคล้าให้เข้ากันเนี่ยกลิ่นมันฟุ้งกระจายเข้าไปในข้าวอร่อยทั้งหมูอร่อยทั้งข้าว จะกินแบบเปล่าๆก็ดี หรือจะ top กิมจิกินก็ยิ่งฟินกว่าเดิมชุดนี้ก็ สองร้อยสี่สิบเก้า นะครับไม่รวมค่าบริการ ห้าเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะตามมากินกันได้ที่ร้าน KIANI ห้างเซ็นทรัลพระราม เก้า ชั้น หก นะครับ